สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมตัวใหม่ของ Marc Jacobs ออกมาเมื่อปี 2020 นะคะ ชื่อนี่แบบสุดๆ ชื่อว่า Perfect ค่ะ กลิ่น Perfect นะคะ นุ้ยได้ sample มาขวดน่ารักมากๆ ตรงฝาเขาแบบเป็นอะไรไม่รู้กระจุงกระจิงน่ารักอะ่ะ นุ้ยเข้าใจว่านี้ไม่ใช่ในลายของ Daisy นะคะ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งไปเลย เพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่ได้เหมือนพวกตระกูลลาย Daisy อะค่ะ Daisy เพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวทุกตัวเท่าที่นุ้ยเคยรีวิวมานะคะ ตรงนี้ได้ค่ะนุ้ยมีเปรียบเทียบไว้ด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงอะ perfect เนี่ยก็คือแปลว่าสมบูรณ์แบบชื่อนี่แบบมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ คิดโดยคุณโดมิเทลมิชาลอนเบอร์เทียนะคะอ่านยาก top note มี rhubarb narcissus narcissus เป็นดอกไม้นะคะ นุ้ยไป research มาเขาบอกว่ากลิ่นคล้ายๆกับมะลิผสมกับ hyacinth hyacinth เนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ที่กลิ่นออกในทำนองเหมือน cherry pie แล้วก็มีความเป็นถั่วอัลมอนด์ด้วยค่ะ middle note จะมี almond milk นะคะ base จะมี cashmere นะคะ คือกลิ่นหนังแล้วก็ซีดาค่ะ ตอนนี้นะคะกลิ่นเขาจะออกในแนวเบอร์รี่รวมๆนะคะ ไม่ใช่แบบสตรอเบอรี่เลยทีเดียว เพราะว่า rhubarb จริงกลิ่นเขาบอกจะออกคล้ายๆกับสตรอเบอรี่ แต่นี้จะเป็นกลิ่นเบอร์รี่รวมๆมีความแบบสดใสเด็กๆนิดนึง คือมันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน หวานเนี่ยจะนำแล้วก็เป็นหวานที่ค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงนะ คือขนาดตอนหน้าหนาวเนี่ยนี่ยังรู้สึกว่าหวานมาก เพราะฉะนั้นที่เมืองไทยอากาศร้อนน่าจะกลิ่นแบบชัดมากๆ เพราะฉะนั้นให้สเปรย์น้อยๆก่อนเลยนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ พอกลิ่นเขาทิ้งไว้สักไม่กี่นาทีนะคะ มันจะเริ่มมีความขมๆนิดนึง แต่ไม่ได้เยอะมาก เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ค่ะ ออกแนวแบบผลไม้เบอร์รี่ค่อนข้างชัดเลยทีเดียว กลิ่น Perfect เนี่ยทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นของ Moschino ค่ะ แต่ว่า Moschino เขาจะมีความเป็นแอปเปิลทำให้มันดูใสกว่ากลิ่น Perfect อะค่ะ Perfect จะหวานข้นหนากว่า แต่ว่าบนผิวนุ้ยตัว Toy 2 ไม่ทำปฏิกิริยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะออกเคมีเคมีมากกว่า บนผิวนุ้ยจะถูกกับตัว Perfect มากกว่าค่ะ กลิ่นเขาจะออกนวลละมุน ไม่เคมีอะค่ะ จะว่าสะอาดไหมก็คือออกดูเด็กๆสดใสน่ารักน่ารักนะคะ แต่ถ้าบนผ้าเนี่ยสองกลิ่นนี้จะใกล้เคียงกันมากกว่า บนผิวนุ้ยจะแบบ ช่วงแรกจะใกล้เคียงกันมาก แต่พออันนี้ทำปฏิกิริยากับผิวนุ้ยแล้วคราวนี้จะไม่ได้เหมือนกันทีเดียว แต่ว่าจะออกในโทน fruity ทำนองเดียวกัน แต่ถ้าบนผ้านุ้ยรู้สึกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมี Toy 2 อยู่แล้วนุ้ยว่าก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมี perfect อะค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้มีทั้งสองตัวก็อาจจะลองดูว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าอาจจะทำปฏิกิริยาเคมีบนผิวเพื่อนไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวนุ้ยอะ ถึงแม้ว่าเทียบบนผ้านุ้ยยังรู้สึกว่า Perfect มีความกลิ่นดูธรรมชาติมากกว่าค่ะ ทั้งสองกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่linear ทั้งคู่ ไปฟังรีวิวแบบละเอียดของ Toy 2 นุ้ยได้นะคะ Perfect เป็น EDP นะคะ 50 ml 96 เหรียญและ 100 ml 128 เหรียญค่ะ กลิ่นเขาติดดีมากแล้วก็ชัดมากๆนะคะ เรื่องความฟุ้งกระจายเนี่ยนุ้ยยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะว่าพอช่วงหน้าหนาวเขาก็ไม่ได้ฟุ้งมากค่ะ อาจจะแบบประมาณช่วงแบบแขนอย่างเงี้ยที่จะฟุ้งขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าฟุ้งได้อยู่เรื่อยๆเบาๆ ไม่ได้รุนแรงมากค่ะสำหรับหน้าหนาวนะจ๊ะ แต่ว่าติดผิวได้ดีมากเกิน 8 ชั่วโมงแล้วเป็นกลิ่นที่ชัดมากๆด้วย คือเมื่อเทียบกับ Toy 2 แล้วนี่ว่า Toy 2 ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวานมากแล้ว แต่พอหน้าหนาวนะสำหรับหน้าหนาวนะคะ ช่วงอากาศเย็นมากๆเนี่ยPerfect อ่ะกลิ่นจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าหวานกว่า แล้วก็ชัดกว่าอันนี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นนุ้ยเชื่อว่าที่เมืองไทย Marc Jacobs Perfect น่าจะแบบ หวานเลี่ยนพอสมควรนะคะ ก็ใช้แบบระมัดระวังนิดนึง อาจจะไม่เหมาะกับการไปโรงเรียนนะคะ ถ้าเขากลิ่นฉุนเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากลองนะคะ ให้สเปรย์สักเริ่มหนึ่งสเปรย์เลยสำหรับกลิ่นนี้นะคะสำหรับที่ต้องการความสุภาพอย่างเช่นไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียน แต่ว่าไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ยก็สเปรย์ไปเลยค่ะ4สเปรย์อะไรเงี้ยก็กลิ่นน่าจะรุนแรงหวานและนุ้ยเชื่อว่ากลิ่นนี้ผู้ชายดมน่าจะชอบนะนุ้ยสังเกตว่าผู้ชายส่วนใหญ่ชอบกลิ่นผู้หญิงฉีดกลิ่นแบบออกแนวหวานๆถึงแม้ว่ากลิ่นนี้จะออกแนว fruity เปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวนำอะค่ะจะเป็นหวานนำแล้วก็ออกแนวเป็นหวานน่ารักกุ๊กกิ๊กนิดนึงนะคะ แล้วพอพูดถึงกลิ่น rhubarb ทำให้นุ้ยนึกถึง Delina เพราะ Delina เนี่ย ส่วนกลิ่นสำคัญเลยก็คือ rhubarb นุ้ยก็เลยลองสเปรย์ดูตรงนี้นะ ก็ดมดูแล้วมันก็ เหมือนกับมีความมีโน้ตบางอย่างคล้ายกันอยู่อะค่ะ แต่ว่าถามว่าสองกลิ่นนี้เหมือนกันไหมไม่เหมือนนะ เพราะว่า Perfect ยังดูเด็กกว่ามากพอสมควร แล้วมีความเป็น fruity มากกว่า อันนี้เขาจะมีความเป็น floral ของดอกกุหลาบ แล้วก็มีอย่างอื่นอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี่ยมีมิติมีความ complex มากกว่าค่ะ แต่พอดมก็รู้ว่ามันมีโน้ตบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ก็น่าจะเป็น rhubarb เนี่ยแหละที่ทำให้มีความเป็น fruity ใน Delina ส่วน Perfect เนี่ยกลิ่นเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพียงแต่ว่าพอเวลาผ่านไปกลิ่นเขาจะ อุ่นขึ้นมานิดหน่อยอะค่ะ คือจะมีความขมนิดๆ behind ซึ่งอาจจะมาจากเอาถั่วอัลมอนด์หรือว่าหนังก็ได้มันทำให้รู้สึกแบบขมหน่อยๆ dark นิดๆอะค่ะ แต่ว่าไม่โดดเด่นอะไรเลย คือไม่ตั้งใจดมก็อาจจะไม่รู้สึก อาจจะแค่รู้สึกว่ามันคือกลิ่น fruity น่ารักน่ารักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่linear ไม่เปลี่ยนแปลงออกแนวเด็กมากกว่าผู้ใหญ่อะค่ะ ถามว่านุ้ยชอบไหมนุ้ยค่อนข้างชอบนะนุ้ยรู้สึกว่าเออมันน่ารักดี แต่ว่าจะให้นุ้ยใช้กลิ่นนี้ไหม นี่คือคงไม่ใช้กลิ่นนี้แต่อาจจะเอามา layer กับบางอย่างเพื่อเพิ่มความ complex มันออกแนวเด็กมากๆอ่ะสำหรับนุ้ยนะคะ คือตามเหมือนขวดเลยอ่ะ คือเด็กเกินไปสำหรับวัยนุ้ยมั้งว่าน่ารักนุ้ยอยากแนะนำให้กับน้องๆ วัยมัธยมวัยมหาลัยอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ หรือวัยเพิ่งเริ่มต้นทำงาน น่าจะดูเหมาะสมกับวัยแล้วก็น่ารักมากๆ ที่จะใช้ไปเที่ยวเหมาะกับการไปเที่ยวมากกว่าการใช้ไปโรงเรียนนะคะสำหรับน้องผู้ชายที่ชอบกลิ่นหวานๆออกแนว fruity น่ารักน่ารักเนี่ยก็อาจจะลองได้นะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย